แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ครับผม นี่ครับ แกงหน่อไม้นะครับผม นี่กระเบือครับผมใส่กระเบือ ใส่ข้าวเบือลงไป ทำกับข้าวกินเย็นนี้ครับผม ตามหาอ้าย นี่ครับผักใส่ครับ ประมาณนี้ครับผม แกงเปิดครับแกงเปิด แกงเปิดเขาเรียกแกงเปิด ปลาร้าใส่ครับ ใส่ปลาร้า สูตรเด็ด ครับ ใส่มะกอกลงไป ให้หวานหวานหน่อย เออ นี่ครับใส่จะใส่พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไปเลยเผ็ดๆ เอาตามใจชอบเรา แกงเปอะสูตรบ่าวเดช ใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อน หมดแล้วครับพริกแกง สงกรานต์ต้อง กลับไปเอาใหม่ครับผม ปรุงแล้วครับปรุงแล้วครับใส่ปลาร้า กลิ่นกลิ่นหอมชุยๆเลยครับ กลิ่นหอมผักคาพี่น้องเอ้ย สุดเท่านั้น แต่ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผงนัวครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย นี่ครับ สองสองช้อนโต๊ะ ไฟแรงก็ผ่อนลงหน่อยครับผมผ่อนแล้ว น้ำเริ่มเดือด เห็ดกินง่ายๆครับแกงหน่อไม้ นี่ครับ เพิ่งหน้าตาใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ครับ กำลังเดือดเลยครับ ไม้ครับกำลังเดือดเลยครับนี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดหัวใจด้วยครับผม นี่ครับอืม หน่อไม้มันจะ น้ำลุงครับ ไปเอากับลุงมากเมื่อวานนี่ครับ แซ่บๆโลด นี่นะครับผัก ได้เวลาใส่ผักแล้ว ชิมก่อน ชิมก่อนพี่น้อง โอ้โห ขาดอย่างเดียว ใส่เกลือเข้าไปครับใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ลายสีเข้มพอ นี่ครับผม ขั้นตอนครับใส่ผักแล้วครับ ใส่ผักลงไป ไม่ยากครับเฮ็ดแกงหน่อไม้ง่ายๆ สูตรบ่าวเดช ที่ขาดว่าได้พี่น้องนี่ ผักขา ตัดใส่เลย นี่ครับ ตัดใส่เลยครับ ตามด้วยผักนี่ครับผักอีตู แกงเผือกต้องใส่ผักอีตู นี่ครับ เดี๋ยวสุวาเดชภาษาอีสานเรียกยุ้มใส่เลยครับพี่น้องยุ้มใส่เลย อย่าไปเด็ดมันครับพี่น้องยุ้มใส่เลย เตรียมหม้ออายะ ครับแล้ว เบิ่งครับหน้าตาวันนี้แล้วครับ ปูนใส่ผัก ใส่ผักเข้าไปแล้วโอ้ย สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ